สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเฟิร์นสิพาพี่น้องมาชมสวนจ้ะ สวนยายเองจ้ะ อันนี้ถั่วฝักยาวจ้ะ สวนเกษตรผสมผสานปลูกไว้กินเองจ้ะ บ่ได้ปลูกขายจ้ะ ปลูกนำไร่นำนาบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ ท้องไร่ท้องนายายมานา ยามมื้อเช้าจ้ะ มาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันจ้ะ อันนี้บักพริกจ้ะ พริกก็กำลังงามพี่น้อง พริกก็กำลังงาม หอมก็มีจ้ะ หอม แต่บ่มีหลายจ้ะ หอมก็ได้มีแค่นี้แหละจ้ะ ปลูกไว้ถ้ากินเองเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ อันนี้มากมาย บ่ได้ปลูกเฮ็ดเป็นค้าขาย บวบจ้ะ บวบ บวบก็มีจ้ะ นี่ที่เฮ็ดให้บวบขึ้น บวบกำลังสิขึ้น กำลังสิงามจ้ะ กำลังไปได้ดีจ้ะ ฟักทองก็มี บวบก็มีค่ะ มีเบิดทุกอย่างจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศ กำลังขยายจ้ะ มะเขือเทศกำลังขยายจ้ะพี่น้อง กำลังขยาย เป็น หลุมไผหลุมมันอยู่จ้ะนี่ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ ยายขอจบคลิปก่อนแค่นี้ก่อนจ้ะ ยายก็สิไปทำงานที่อื่นต่อจ้ะพี่น้อง มื้อหน้า มีเวลายายก็สิมาลงคลิปให้พี่น้องได้ ชมกันเด้อจ้ะเด้อ ผักไทรจ้ะ มะระใหญ่นะคะนี่ มะระยะ ไอ้มะระใหญ่ค่ะ ไม่ใช่มะระขี้นกนะคะ มะระใหญ่ค่ะ แต่ยังไม่ได้ ทำที่ให้เขาเลื้อยขึ้นไปค่ะ